สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดนะครับถึงนะครับจุดยืนนะครับของช่องนะครับตระกูลแมงฟิล์มนะครับแล้วก็ แมงกะบี้ฟิล์มนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านะครับก็ได้พูดไปในช่องของแมงกะบี้ฟิล์มแล้วนะครับคราวนี้มาถึงช่องตระกูลแมงฟิล์มบ้างนะครับ ตระกูลแมงฟิล์มก็เป็นช่องที่สองนะครับที่รองจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ เอฟ ซี ก็จุดยืนของช่องนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ อ่าช่องนะครับ ของเราเนี่ยนะครับสัญลักษณ์คือผีเสื้อนะครับตัวเราคือผีเสื้อนะครับ เรานะครับเป็นผู้อิสระนะครับผม ช่องนะครับตระกูลแมงฟิล์มก็ทำ คอนเทนต์นะครับแบบอิสระนะครับซึ่งไม่ได้ขึ้นตรงกับใครนะครับ แล้วก็ เป็นเป็นมิตรนะครับกับช่องพันธมิตรทุกช่องนะครับที่ ให้การตอบรับนะครับตระกูลแมงนะครับ ก็นะครับ เอฟ ซี ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็มาอยู่ที่บ้านโนนหอมนะครับซึ่ง เป็นหมู่บ้านใหม่นะครับที่เรา ได้ มาเช่านะครับ เช่าที่ของครูวันชัยอยู่นะครับ เพื่อที่จะถ่ายทำคอนเทนต์ของเรานะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ย้ายจากฐานเดิมนะครับฐานเดิม คือบ้านกกอกนะครับที่ เป็นบ้านที่แบบว่ามีคดีดังก็คือคดีน้องชมพู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่นั่นไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมนะฮะแยกตัวออกมาแล้วนะครับ ก็คือผมไม่ได้ไปถ่าย นะครับติดตามชีวิตนะครับของใครนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็คือนายของตัวเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับซึ่ง ความคิดนะครับความคิดของผมเนี่ยนะครับ ผมอยากจะนำเสนอ นะครับคลิปอะไรเนี่ยนะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนี่ยนะครับซึ่งมันทำได้เลยนะครับ ถ้าเราไปอยู่กับเขาเนี่ยใน เอฟ ซี นะครับกฎระเบียบเยอะมากนะครับบางที เราทำตามใจเราไม่ได้เลยนะครับ คือคำว่าทำตามใจในที่นี้หมายถึงเราอยากจะถ่ายคอนเทนต์แบบนี้นะครับ นะบางที เจอสั่งห้ามนู่นห้ามนี่นะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นคนที่ไม่ชอบกรอบนะนะครับผมคิดว่ากรอบเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำลายนะทำลายความคิด นะครับของยูทูบเบอร์นะครับ ความหมายนะครับของยูทูบเบอร์สำหรับแมงกะบี้นะครับยูทูบเบอร์เนี่ยคือจะต้องมีความคิดนะ เป็นของตัวเองนะครับ ก็คือเอ่อเราคิดที่จะนำเสนอ นะครับผลงานอะไรให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนี่ยเราก็คิดออกมาเลยแล้วเราก็ทำมาในรูปแบบนะครับของวิดีโอ นะครับของของแมงกะบี้เนี่ยก็จะแยกวิดีโอเป็นสองแบบนะครับก็คือหนึ่ง วิดีโอที่ถ่ายแบบทีเดียวจบนะครับไม่ต้องตัด นะครับแล้วก็แบบที่สองนะครับ ตัดต่อวิดีโอนะครับ ตัดต่อวิดีโอเอานะครับใส่ตัวหนังสือใส่เสียงเพลงใส่ sound นะครับผม นะครับทางช่องนะครับก็จะได้ present นะครับสองแบบนะครับ ซึ่ง ข้อดีข้อเสียมันก็ไม่ไม่มีหรอกครับ เอฟ ซี นะครับ มันสำคัญที่ว่าเราปล่อยคลิปไปแล้วเนี่ย นะครับ เอฟ ซี ให้การตอบรับ มากน้อยแค่ไหนนะครับผม ผมเชื่อนะครับเราทำคลิปดีๆเนี่ยนะครับเราไม่ต้องไปแข่งกับใครไม่ต้องไปวุ่นวาย ไม่ต้องไปแย่งกันถ่ายไม่ต้องไป แข่งกันลงคลิปเพื่อที่จะ แย่งชิงในการเป็นเจ้าของยอดวิวที่สูงกว่า เพื่อที่จะได้ยอดเงินที่สูงกว่าช่องอื่นอะไรเงี้ยเนาะ นะครับ ผมก็ไม่ปฏิเสธนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมก็ เป็นช่อง YouTube ที่แข่งขันนะครับเพราะว่าช่อง YouTube เนี่ยมันเยอะนะครับที่บ้านกกอก สี่สิบห้าสิบช่องนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ก่อนมากกว่านั้นนะครับประมาณสัก ประมาณสักหกสิบช่องได้มั้งที่ผมมาแรกๆเลยอ่ะคือ ตั้งแต่ที่ผมมาเนี่ยมันก็เริ่มมี YouTube มาใหม่ๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับบางคนก็ เห็นหน้าเห็นตาไม่เท่าไหร่หายไปอีกแล้วนะครับนะ ก็สับเปลี่ยน หน้าตามาบ่อยๆใน เอฟ ซี นะครับ ผมอยู่ตั้งแต่แรกเนี่ยผมจะรู้เลยว่าเออ ช่องเนี้ยเคยเคยมาถ่ายที่บ้านกกอกนะ อ่ะ ก็น้อยน้อยช่องนะครับที่จะอยู่ประจำ แบบแมงกะบี้นะครับน้อยช่องนะครับ บางช่องก็มามาไปไป สุดท้ายเข้านานๆก็ไม่เห็นเลย <laughs> นะครับไม่เห็นเลย นะครับ อย่างแมงกะบี้นะนะครับก็นอนอ่านอนเต็นท์นะครับอยู่ที่สวนยางนะครับ นั่นคือจุดแรก แรกเริ่มเนาะนะครับ ผมจะพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆนะนะครับสิ่งไหนไม่ดีผมไม่พูดครับนะเพราะคลิปเราเนี่ยฟังแล้วแบบ สบายๆนะ เอฟ ซี นะครับ ก็อย่างที่บอกกันเนาะนะครับอะไรที่ดีเราก็เอามาพูดให้ เอฟ ซี ได้รับฟังกัน นะครับผม ตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกแล้วนะครับเรา แยกตัวออกมาแล้วนะครับเราเป็นอิสระแล้วนะครับประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ จะทำคอนเทนต์นะครับของเราที่เราถนัด ที่เราชอบนะครับ อะไรที่เราชอบเนี่ยนะครับมันมาจากใจ นะครับไม่ได้มีใครบังคับดูจากสายตาดูจากรอยยิ้ม ดูจากเสียงหัวเราะนะครับ คนที่มีหน้าตามีความสุขเนี่ยเขาไม่ได้ถูกบังคับมานะครับหรือว่าเพื่อผลประโยชน์ของเงินเนี่ยนะครับก็ต้องหน้าด้านหน้าทน เพื่อที่จะอยู่ด้วยกันได้นะครับ <laughs> ผมบอกเลยครับว่าแมงกะบี้ทนทนไม่ได้หรอกครับนะ ขีดจำกัดนะครับของแมงกะบี้มีน้อยนะครับผมบอกเลยว่ามีน้อย เพราะฉะนั้นสังคมที่ ใส่หน้ากากหากันแล้วก็ แข่งแย่งชิงดีกันไม่มีความจริงใจซึ่งกันและกันผมอยู่ไม่ได้หรอกครับ เอฟ ซี นะครับ ผมอยู่ได้แป๊บหนึ่งอะ คือแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับที่ทนได้นะครับ ไม่ผิดอะไรใช่ไหมที่เราจะทนความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดี นะครับ เป็นความรู้สึกที่แบบ ดูแล้วมัน หม่นนะ หม่นหม่นแบบดำๆมันไม่มันไม่สว่างมันไม่ปลอดโปร่งนะครับ สู้เราเนี่ย นะครับออกมาโลกกว้างนะครับ ออกมาถ่ายคอนเทนต์ที่เราแบบชอบนะ อ่าอย่างอย่างแมงกะบี้เนี่ยแมงกะบี้ก็ชอบแบบว่าเออ พัฒนานะพัฒนาที่แบบว่าต่อให้ที่มันรกร้างแค่ไหนเนี่ย ผมก็สามารถเนรมิตนะครับเนรมิตให้มันเป็นที่สวยงามได้ นะครับแล้วก็เป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะ นะครับพูดจริงทำจริงทำให้ดูเลย นะครับไม่ใช่ว่าเออนะ ทำคลิป อ่าเพื่อที่จะขยันในคลิปนะแปดนาทีปุ๊บอ่ะหายนะครับแต่อันนี้เนี่ย ความคืบหน้าผมมีตลอดครับ ไม่ใช่ว่าผมทำความสะอาดแค่แปดนาทีแล้วก็หายไปเลยนะ อันเนี้ยผมถ่ายคลิปยาวเลยนะ ยี่สิบสามสิบนาที เป็นตอนเลยครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ถ่ายอัปเดตนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม นอกจากจะถ่ายชีวิตประจำวันแล้วนะครับก็ จะโปรโมทนะครับ หมู่บ้านนะครับโนนหอมนะครับให้ทุกคนได้รู้จักมากยิ่งขึ้น ซึ่งที่นี่ก็ เป็นหมู่บ้านของชาวภูไทยนะครับซึ่งเป็นชนเผ่าหนึ่งนะครับของทางภาคอีสานนะครับมีวัฒนธรรมนะครับที่ ดีงามนะครับแล้วก็ยังคงอยู่ ในทุกวันนี้ นะครับที่นี่คือภาคอีสานนะครับ เอฟ ซี ก็เราจะได้เห็นอะไรที่มันใหม่ๆ แปลกตา ได้รู้จักกับบุคคลใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาดูช่อง แมงกะบี้ช่องตระกูลแมงเนี่ยนะครับแน่นอนครับ มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นะครับ แล้วก็หลีกหนีนะครับประเด็นนะครับหลีกหนีดราม่า นะครับเพราะพวกเราไม่ชอบ คนที่ด่าเรา นะครับไม่ชอบทำอะไรให้มันเป็นประเด็นนะครับ นะ อยู่ๆก็อยากทำประเด็นก็ทำอะไรเงี้ยนะครับการที่เราไปอยู่ที่ไหนแล้วอยู่ๆเราสร้างประเด็นเองเนี่ยเพื่อที่จะเอา ยอดวิวยอดคลิปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ไม่ไม่น่าสมควรทำนะฮะ เอฟ ซี นะครับ คือตัดออกไปได้เลยพวกนี้เนี่ยนะครับเราทำคอนเทนต์ใสๆคอนเทนต์ที่มาจากใจนะครับไม่หลอกลวง เอฟ ซี นะครับแล้วก็ไม่เอาเปรียบ เอฟ ซี นะครับผม คือนอกจากผม จะทำคลิปแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ยังจะไลฟ์สดนะครับคุยกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับอ่าแต่ว่า ช่วงนี้นะครับช่วงนี้กระแสของแมงแรงนะครับ แมงกะบี้เลยต้องงดไลฟ์นะครับทั้งสองช่องนะ เอฟ ซี ตอนนี้ของดไลฟ์ไปก่อนนะครับขอให้กระแส ของแมงเงียบไปสักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะ เอฟ ซี ก็อดใจรอกันนะนะครับ รอดูวันไหนนะครับที่ แมงกะบี้ จะได้ไลฟ์สดแล้วก็ช่องตระกูลแมงด้วยจะไลฟ์จะได้ไลฟ์สดวันไหน นะครับ แต่ผมบอกเลยว่า อีกไม่นานครับขอให้ กระแสของผมมันเงียบไปก่อน เพราะว่านะอย่างที่เห็น ช่องอื่นเขาด่ากันมันปากเลย เอฟ ซี เนาะ นะครับด่าผมซะแบบยับเยินนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องจริงมาพูดน่ะผมก็ไม่โกรธไม่เคืองหรอกแต่เนี่ยใส่ไข่เยอะ นะครับก็ถือว่าช่องที่ด่าเนี่ยเป็นช่องที่ใส่ไข่ครับ อะไรที่ไม่จริงเนี่ยคุณก็แต่งแต้มเติมสีเข้าไป เพื่อให้ คนที่ถูกด่าเนี่ยนะครับ เหมือนโดนกระทืบซ้ำอ่ะนะครับแล้วก็พอล้มปุ๊บก็เหยียบเหยียบเหยียบนะครับ เอฟ ซี นะครับ คุณคุณเชื่อไหมครับว่า คุณคุณน่ะที่มาด่าช่องผมเนี่ย คุณรู้ไหมครับว่าคุณได้บาปกรรมตรงนั้นแล้วนะครับซึ่ง เป็นบาปกรรมเขาเรียกว่าทางวาจานะครับ ซึ่งบาปบาปกรรมทางวาจานั้นร้ายแรงนะครับ เอฟ ซี ลองไปศึกษา ในพระพุทธศาสนาดูนะครับ ทางที่ดีเนาะนะครับ เราอย่าไปทำคอนเทนต์สายบาปเลยนะครับ ก็ผมก็เคยยอมรับนะในสมัยก่อน ผมก็เคยทำคอนเทนต์แบบนี้ซึ่งมันซึ่งผมคิดดูแล้วว่า มันเป็นคอนเทนต์บาปนะครับ ผมก็เลย อ่ะกลับตัวกลับใจนะครับมันก็ยังไม่สายนะในตอนนั้นน่ะผมก็เลิกเลย นะคอนเทนต์ที่ด่าคนอะไรที่แบบว่าฟาดคนเนี่ย ผมคิดได้เนี่ยผมก็ไปลบคลิปทั้งหมดเลย คลิปที่เราเคยด่าใครเนี่ยนะครับก็ ต้องขอโทษขอโพยนะครับ เพราะว่า แมงกะบี้ก็ผิดไปแล้วในแต่ก่อน ผมยอมรับผมเคยด่า แต่ว่าให้อภัยผมด้วยนะครับ ในสิ่งที่ผมก็ทำลงไปเพราะว่า แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ทำเพื่อยอดวิวเนี่ยนะครับ เราคงไม่ทำสิ่งบาปๆเหล่านั้น นะครับเมื่อผมสำนึกได้นะครับว่าคอนเทนต์บาปเหล่านั้น มันทำให้คนที่ถูกด่าเนี่ยเขาเจ็บช้ำน้ำใจ นะครับผมก็เลยเลิกการกระทำนั้น นะครับผม คือซึ่งคอนเทนต์บาปนะผมไม่ค่อยได้ทำบ่อยหรอกครับนานๆจะมีนานๆจะมีสักครั้งหนึ่งนะไม่ได้ทำทุกวันนะ นะครับแต่ว่าช่องอื่นเนี่ยด่าทุกวันเลยนะ ผมไม่รู้ว่า จิตใจพวกเขาเนี่ย ทำด้วยอะไรนะ หรือว่าคุณชอบ คุณชอบแนวด่า นะครับถ้าวันไหนไม่ด่า พวกคุณจะนอนไม่หลับกันใช่ไหมหรือว่า ถ้าวันไหนไม่ด่าคุณจะกินข้าวไม่อร่อยใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแมงกะบี้ก็สอนนะครับน้องๆนะที่ เป็นรุ่นน้องในการทำ YouTube อย่าไปด่าใครลงในช่องเลยอย่าไปฟาดใครลงในช่องเลย นะครับผม อ่า เอฟ ซี ต้องเข้าใจว่าคำว่าฟาดคำว่าด่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่รุนแรงนะครับ มาซึ่งมันจะมีคำหยาบอยู่ในนั้นนะครับ แต่คลิปที่เป็นคลิปเคลียร์ประเด็น คลิปอธิบายเนี่ยก็ ไม่ไม่ไม่ได้จัดอยู่ในสายด่าหรือสายฟาดนะครับ เอฟ ซี ต้องต้องแยกแยะเนาะ นะครับต้องแยกแยะนะครับอย่างผมเนี่ย เวลาที่ผมมีปัญหากับเพื่อนหรือช่องไหนที่แบบผมไม่ไหวจริงๆนะนะผมก็จะทำคลิปชี้แจงออกมา ซึ่งในคลิปนั้นผมไม่ได้ด่าผมไม่ได้ฟาด ผมก็ชี้แจงความจริง นะครับพูดความจริงให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับแล้วก็ เป็นความรู้นะครับ ถ้าเราไม่พูดความจริงบ้างเนี่ย นะครับ เราก็เก็บเอาไว้ ในใจซึ่ง ที่เขาเรียกว่าน้ำท่วมปากนั่นเองนะครับอยากจะพูดก็พูดไม่ได้น้ำมันเต็มปากนะฮะ คือเรื่องเรื่องเรื่องบางเรื่องถ้ามันถึงเวลามันก็ต้องพูด นะครับแล้วแต่เลยว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่แมงกะบี้บอกเลยว่าคำพูดที่ที่ออกจากปากแมงกะบี้นะครับเป็นเรื่องจริง เพราะว่าผมเองเนี่ยก็อยู่มานานแล้วสองปีแล้วนะครับ เอฟ ซี จะเชื่อใครครับกับคนที่อยู่ภาคสนามมาสองปีกับคนที่เพิ่งจะทำเล่าข่าวเนี่ย นะครับคนที่เล่าข่าวที่อยู่ข้างนอกเนี่ยคุณจะมารู้ดีเท่าคนที่อยู่ข้างในได้อย่างไรนะครับ ความลับทุกอย่างที่ผมรู้ที่ผมเห็นมา ผมก็รู้แต่ว่า ด้วยจรรยาบรรณนะครับของยูทูบเบอร์ หรือว่าจรรยาบรรณทุกสายงานทุกสายอาชีพต้องมี อะไรที่เราทำงานข้างในเนี่ยถ้าเราเอาความลับออกมาเปิดเผยก็ถือว่าเราผิดจรรยาบรรณนะครับ ทุกอาชีพครับไม่ว่าจะเป็นทนายไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นครู นะครับก็ต้องรักษาจรรยาบรรณนะครับ ก็ต้องคิด วิเคราะห์แยกแยะเอาไว้นะครับผม เรื่องบางเรื่องมันก็ต้อง จบลงด้วยดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ